ว้าวตัวใหญ่มากตัวนี้ตัวใหญ่มากเป็นหุ่นจำลองนะครับ
พ่อตาของใคร
อันนี้เขาทำบุญลูกทำบุญอันนี้เขาโยนเหรียญโยนเหรียญเพื่อทำบุญนะคะ
พ่อของใคร
ใช่ดูหน้าตาเขาชัดๆเลย อ๋อ โอ้โหแม่อายดูทีเดียวสองคนเลยตอนนี้พี่ไอรินสนุกมากอินทัศน์ก็เริ่มเดินแล้วครับทุกคนตอนนี้ เริ่มเดินเองเป็นแล้วตอนนี้ <laughs> สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องไอรินแอนอินทัศน์นะครับ วันนี้พาลูกๆทั้งสองมาเที่ยวซีคอนบางแคที่นี่มีงาน กิ้งก่ายักษ์ ไอรินกิ้งก่ายืนกอดกันอยู่ <laughs> กิ้งเห็นว่าเห็นว่ากอดกันอยู่เห็นว่า เออ อันนี้คืออะไรอะลูกสะพาน โอ้สะพานมีน้ำด้วย นี่เราขึ้นมาบนสะพานได้นะครับทุกคนสะพานข้ามคลอง ข้ามแม่น้ำ รักกันมากแล้วนะสองตัวนี้ ไหนลูกไหนไหน โอ้โหตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยเหรอ โอ้ ใหญ่มาก ว้าว ไหนดูหน้าดิขอดูหน้าชัดๆดิ เขาครับ
เหลว
ไหนโอ้โห
เราต้องเหลว
โอ้นี่น้องอินทัศน์ครับ กับคุณแม่อาย อินทัศน์ครับอินทัศน์ครับอินทัศน์มาดูตัวอะไรเนี่ย อินทัศน์นี่ไม่ค่อยโชว์หน้าเลยนะ รูปหล่อวันนี้แต่งตัวหล่อมาเลยเชียว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับที่ซีคอนบางแคได้จัดงาน จำลองขึ้นนะครับเป็นป่า คล้ายๆป่าที่มีแบบว่า สวยงามมากครับทุกคน อ๋อโดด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  ไปลูกมางี้ดีกว่าปะ ไอรินมางี้ดีกว่า เธอมางี้ดีกว่า โน่นลูกสาวไปนู่นแล้ว เดินดีๆนะ สองแม่ลูกตัวใหญ่ๆนะเดินดีๆนะ
น้องอินทัชไม่ยอมเดิน
นั่นคุณแม่อายบอกน้องอินทัศน์ไม่ยอมเดินครับทุกคน ตัวก็บึกบึนกำยำแต่ไม่ยอมเดินทำไมทำปากอย่างนั้นนะลูก ทำไมทำปากแบบนั้น โอ้มีตัวไหนอีกลูกไอรินพาพ่อดูสิ พาพ่อดูสิมีตรงไหนอีก โอ้ยตัวนี้มันตัวดำเหรอ โอ้ยขอไปดูหน้ามันใกล้ๆได้ไหมอ่ะไอรินพ่ออยากดูหน้าใกล้ๆอ่ะไปเดินไปดูสิ โอ้ฝันอยู่เหรอ
ฝันอยู่
ว้าวฝันได้ด้วยเหรอ
ฝันได้สิ
โอ้ น้องไอรินบอกเขาฝันอยู่ครับนอนฝันอยู่ ไหนคุณแม่อยู่ไหนคุณแม่ เอาคุณแม่อยู่นู่นนู่น คุณแม่อยู่นู่น ใช่
ทางแล้ว
ไม่หลงนี่ไงคุณแม่ไปหาคุณแม่ไปเร็ว
คุณแม่จ๋า
น้องอินทัศน์ไม่ยอมเดินเลยเหรอ เดินหน่อยไหมลูกเดินหน่อยไหมไปเดินกับพี่ไอรินไปเปล่า อ่ะไปเลยไอรินนำหน้าเลยอยากไปไหนนำหน้าเลยไปเร็วๆเออไปไปนำหน้านำหน้าเลยเดี๋ยวให้พี่ไอรินเป็น ไกด์พาเที่ยว ป่าอเมซอนแล้วกัน ไปลูกไป โอ้มีแบบ กล้วยไม้นะครับกล้วยไม้จำหน่ายด้วยนะครับที่นี่ อุ้ยมีน้ำตกด้วยเหรอไอรินนู่นน่ะพาพ่อไปดูน้ำตกหน่อยข้างหน้านะลูก ใช่มีน้ำตกด้วยพาไปดูหน่อยเร็ว โอ้ยตัวนี้ก็เท่เกินอยู่บนโขดหินเลย โคตรเท่เลย ดูสิ มีตรงไหนอีกลูก จ๋าลูกไปไปดูเลยลูกไปเดินดีๆระวังน้องด้วยลูก ไปไหนแล้วล่ะ มางี้ดีกว่าไอรินมาดูตัวนี้ที่นี่ไอรินลูก ตัวนี้ นี่ ตัวนี้หน้าแหลมมากเลย หน้าแหลมมากตัวเนี้ย เออ ไปดูน้ำพุกันไหมอ่ะน้ำตกอะลูกน้ำตกอยู่ไหนไอริน <laughs> คุณแม่สายหน้าแล้วเจออินทัศน์ตัวโตเข้าไปนะครับ อินทัศน์ไม่ยอมเดินเลยลองให้ลูกเดินสิล่ะไม่เดินเหรอ ไปไงลูกไปไง นี่ไปดูไปดูน้ำตกเห็นป่ะน้ำตกอ่ะนี่ นู่นนู่นน้ำตกเห็นไหมน่ะนู่นน่ะไปดิไปดูน้ำตกสิเธอมาทางน้ำตกเลยมา ว้าวน้ำตก นี่ไงน้ำตกสวยมาก สวยไหมลูกน้ำตก สวยไหม ใช่สวยมาก ไปไหนดีไปไหนดีไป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  โอ้ยตัวนี้ลื้อเละเทะมาเลยอ่ะดูที่กระถางต้นไม้เละเทะมาเลยแสดงว่าเขาดื้อมาก ใช่ไหมลิน เออเขาซนมากเลยเนี่ยเนี่ยตัวนี้น่ะซนมากเนี่ย เขาซนมากเลยเหรอ <laughs> ดูดิเฮ้ยโอ้โหตัวใหญ่ยาวมาก น้องน้องลูกน้อง ไปลินไปไหนต่อลูกไปไหนต่อเร็ว ไป โอ้สวยมาก ว้าวแล้วแม่อายไปไหนอะแม่อายอะ เอ้าโอ้แม่อายอยู่นู่นไอลิน อินทัศน์ไม่ยอมเดินแล้วทุกคนยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องไอรินแอนอินทัศน์ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะแม่อายนะบ๊ายบายแม่อายไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพ่อต้องไปช่วยแม่อายอุ้มน้องอินทัศน์นะครับไอรินบ๊ายบายก่อนลูกหันหน้ามาด้วยสิครับบ๊ายบายก่อนนะคะ โอเค